บี มึงเบิ่งมันยืนเหี่ยวมัน โอ้กูงึดหลาย มึงว่ามันเป็นผู้ชายบ่ โอ้กูละงึดมึงหลาย งึดกูยอมหลายว่ะ โอ้ย โอ้ย โดดเป็นกบเลยบอกเลย <coughs> โอ้โหสภาพเถียงนา ดูไม่ได้ ทุ่งนาทุ่งนา โอ้ย ไม่ไหวมีแต่หลุม โอ้โหน้ำก็ไม่มีแล้วข้าวจะขึ้นได้ไง เลย แห้งขนาดนี้น้ำก็ไม่มี ทุ่งนาแดนนี้ยังมีความหวังจะได้กินข้าว แห้งแล้งมากเลย <coughs> ว้าย อืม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  อืมโอ้ยล้มล้มล้มโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเป็นกบเลย นี่คือทุ่งนาฉันนะจ๊ะ ถมดินแล้ว อ่ะจอดรถก่อนแป๊บ ล้มปะเนี่ย ล้มปะวะ อย่าล้มนะ ห้ามล้มนะมึง โอ้เขาทำนากันหมดเลยนี่หว่า <coughs> ทำนากันหมดเลยแต่น้ำไม่มี โอ้เขาดูดน้ำใส่ใส่ทุ่งนาหมดเลย มันไม่มีข้าวโอ้มันไม่มีน้ำ เลย แห้งหมดเลย <coughs> อันนี้ของเราถมที่ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปจอดข้างใน อืออือจักรยานไฟฟ้าตัวแรง เออมีเปลให้นอนอยู่นี่ว่ะ โอ้ อู้ เฮ้ยแรงอยู่นี่ว่ะคันนี้แรงดีว่ะ ผักกระเดาผักกระเดา เดี๋ยวจอดรถก่อน มันจะล้มปะวะ โอ้มีเรืออยู่สามลำ มีเรือสามลำ นี่ต้นกระเดา เดี๋ยวพาไปดูปลา เรียกต้นอะไรนะเหมือนต้นหวายแต่เรียกเอามาปลูกไว้ ต้นมะม่วง ต้นมะม่วง เฮ้ย มีกบมีเขียดด้วยไหมโดดดองดองเลย โดดดอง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  อันนี้ปล่อยปลาไว้ข้างล่าง ปล่อยปลาในสระไว้ <coughs> มะม่วงไม่มีลูก ต้นส้มโอ โอ้โหมะกอกเต็มต้นเลย ลูกมะกอก มะกอกเต็มเลย มะกอกเต็มต้น มะกอกเต็มต้น อืออื้อหือ อ๋อหอลูกมะม่วง เพิ่งจะเป็นลูก อะไรวะ มันเพิ่งจะเป็นดอก ไม่รู้มันจะจับหรือเปล่า มะม่วง ไม่รู้ว่าจะจับหรือเปล่า มะละกอ อันนี้ต้นขนุน ต้นมะม่วง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Phen Channel หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป ไหวร้อนมากไง หาที่เย็นกัน อือร้อนจริงๆ นู้นข้างในสวนยางพาราไลฟ์สักสิบนาทีนะสิบนาทีก็ลง ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Phen Channel หน่อย โอ้ยไม่ไหวร้อน ฝนก็ไม่ตก เพิ่งกลับมาบ้าน กลับมาถึงบ้านเมื่อเช้าเนี่ย ขับรถตั้งคืนเลย มาตั้งแต่สามทุ่มมาถึงบ้านตีห้า มาพักผ่อนที่ต่างจังหวัด ที่อุบล สักสองสามวันก็กลับกรุงเทพ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Phen Channel หน่อย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป ไปแล้วครับสวัสดีครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย